สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คือมีแต่ผู้อั่นบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อครับมื้อนี้
โอ้ยเมื่อยแฮงครับ
เมื่อยแรง
ช่วงนี้กำลังเมื่อยหลาย งานหลาย
<laughs> เข้าแต่เช้า
ครับ
เลิกค่ำแม่นบ่ครับโอ้ครับ
เลิกค่ำเขาจะเช้าเลิกค่ำ
ก่อนสิหนาวก็ลุยลุยงานกันก่อนแม่นบ่ครับ
ครับผม
<laughs> ไสครับผู้สิกลับบ้านเมียบ้านไปจั่งใด
ครับวันที่สิบสี่
โอ้ได้มื้อแล้วบ่ครับไทยศรีสะเกษไทยกันทรลักษ์สิบสี่
ครับ
มื้ออื่นโอ้บ่แม่นมื้ออื่นอาทิตย์หน้าตั่วนี้
แมนวันพฤหัส
พฤหัสหน้า
มื่นมากินเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมื่น
มื้ออื่นกินเลี้ยงได้เมนูหยังครับ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดโอ้
เป็ดสิบตัว
ครับ เอาเป็ดฟาร์มบ่แล้วบ่
วูมาหลายแหละอันนั้นไว้เป็ดไข่
เอาไว้มันไข่อีหลีล่ะมันไข่จักตัวใดไข่ตัวใดปนไหมปนไหมหั่นเพิ่นสิกลับแล้วครับอยู่จักปีเกาะ
แมน ไว้ไข่กิน ห้าปีเกือบหกปีอ่ะ
ห้าปีเกือบหกปี
ขาดอยู่สองสามเดือนหกปีอะ
โอ้
สองเดือนกว่าหกปีอะ
มาโหดแต่พี่น้อง นี่ครับหกปีเอาเกือบตีไปหกปีแล้วนะเกือบเต็มเออเกือบเต็มหกปีครับ
แมนแมน อืมหกปี
แล้วเราเคลียร์เงินอิหยังกันไปครับ
ยังยัง
ก็รอ
ประมาณวันที่สิบสิบเอ็ด
อ่าเข้าไปค่อยว่ากันคลิปหน้าเนาะฮะเรื่องเงินเนาะ
แมนแมนแมน
กลับกับไผแหน่บัดทีนี้ครับ
เปรี้ยวสองคน
สองคนมาพร้อมกัน
แมนมือเดียวกัน
มามื้อเดียวกันกลับพร้อมกันเลย
ครับ แมนแมนแมน
ป๊าดที่โธ่ที่ไสล่ะหมอนั่นอยู่ไสล่ะหมอสิกลับผู้หนึ่ง
อยู่ในห้องบ่
ติ
ตื่นเต้นนั่นก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์อยู่สินำหาอยู่อยู่ไส
<laughs> ค่า ค่ากักตัวอยากรู้บ่เนี่ย
เท่าใดครับค่ากักตัว
ทั้งค่ากักตัวค่าเครื่องบิน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เช็ค
อยู่นี่เฮาไทเฮานั่นบ่อ้าวบ่แพงเลยเหรอครับ
อยู่นี่ บ่บ่แพง
บ่แพงคือรุ่นก่อนๆเนาะห้าหกพันเอาย้ำอีกครั้งครับเท่าใดครับ
บ่บ่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเช็ค
สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเช็ค
อ่า
รวมค่าเครื่องบินรวมค่าโรงแรม
แมนทั้งเบิดเลย
ไทเฮาสิบ่เจ็ดมื้อนึงบ่อ๋อมันเจ็ดมื้อครับมาได้แท้เลยถูกลงครับ
เจ็ดมื้อ แมนแมน เจ็ดมื้อ
เพราะว่าเพิ่นฉีดวัคซีนสองสามเข็มแล้วเป็นสามเข็มแล้วครับ
แมน แต่ทางอื่นก็ยังราคาหกพันกว่าอยู่เด้เป็นหมู่ว่า
แม่นบ่ อืมบ่
แมน
เอาเฮาก็ถูกแต่ซั่นน่ะ
มันเป็น
คือแล้วแต่ผู้จัดหาให้แหล้วติ
แมนแมน
อืมแล้วแต่พาเวอร์แล้วแต่ผู้นายจ้างคือว่าล่ะครับหม้องดีหม้องบ่ดีหม้องแพงบ่แพง
หาลางเทื่อก็นายจ้างเขา แมน แมนแมน
โอ้ครับสี่พันกว่า
แมน
ไสล่ะครับอีกคนหนึ่งอยู่ไสน้อผู้สิกลับบ้านนำกันอยู่พุ่นบ่
<laughs>
เดี๋ยวสิย่างไปสอบถามเบิ่งเพิ่นว่าทางนั้นครับ <laughs> ไปแล้วหนีจากกันแล้วไทยศรีสะเกษครับกลับบ้านวันที่สิบสี่เดือนหยังก็ฮือ
ตุลา
เดือนตุลาโอ้อีกสองเดือนครบหกปีครับพี่น้องผู้ฟานบักม่วงอยู่เด็ดนะครับ <laughs> มื้อมื้อมื้อใดสิกลับครับ
โอ้ยอีกหลายปีครับหัวห
อีกหลายปีมั้ยครับ
ัวจะได้สองปีนึงครับ
โอ้มาครับ
อีกสามปีหมดแล้วครับ
ตัวคนในกับเขาอยู่พุ่น
สามปี ใช่ล่ะ
ในกับเขา
โอ้ติอันนี้นะครับนั่งเสือม่วงๆนี่ครับสองเถาอยู่นี่นะครับกลับย่ำไหนครับ
ปีหน้าปีหน้าครับ
นี่นะ
โอ้พร้อมอันนี้พร้อมกันกับผู้ไทยนะครับ
เฮ้
ผู้ไทยละ
พ่อใหญ่กลับย่ำไหนครับนี่
โอ้พร้อมกันกับผู้ไทยคลิปนี้นะครับปีหน้าปีหน้า
พี่นะ นี่ก็ท่อมกันหมดแล้วนะ
ปีหน้าเจอกันไทยแลนด์ปีหน้า
ครับสามคนนะครับมีผมมีป๋าชีดนะครับแล้วก็เอกครับนี่พร้อมกันสามคนครับกับ ผู้อาทิตย์นะครับมาลื่นกันผู้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งผู้นี้มาผู้นี้มา ใส่ครับผู้สิกลับปะนี่อย่าให้เด้อกลับบ้านกันเลย
สวัสดีครับ
ค้ากันแล้วอาทิตย์หน้าปะนี้ครับ
บ่อยากบ่บ่อยากกลับบ้านนี่สิ
หู้ข้าวเมื่อใดครับเนี่ยว่าจะได้กลับ
ไอ้เขาบอกว่าเนี่ย
เขาบอกว่า
ครับ
โอ้เลิกงานมาน่ะ
ก่อนตั้งแต่อยู่บ้านตั้งแต่อยู่สวนหมดนะครับเขาบอกอยู่สวน
โอ้เตี๋ย ป้าดพี่น้องนี่เพิ่นสิกลับบ้านแล้วเด้อบัดนี้
โอ้กลับบ้านก็คือฮอดที่พี่แล้วบ่อยากกลับจังเม็ดนี่เลย
อืมจักจักปีกว่าครับ
ห้าปีหกเดือนครับ
ห้าปีหกเดือนพูดน่ะครับบ่พี่น้อง ห้าปีหกเดือน อีกสองอีกพวกกี่เดือนก็ครบหกปีคือว่าแล้วติ
อีกเมื่อกี้เดือนก็ครบหกปีใจก็อยากอยู่แปดปีพุ่นนะ
เออ
อยู่มันเฒ่าข้านี่เลย
<laughs> มื้ออื่นติเฮา
มื้ออื่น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 จะมากินลาบเป็ดมื้ออื่นผูกคอต่อแขนกัน
ผูกคอต่อแขน ครับ
คันมีก็มีบ่มีก็บ่ว่ากัน
อืม แฮงม่านนี่เนาะโอ้ยแฮงสิมากลับใครอยู่ดอกหลังเงินออกก็สิมีเงินผูกแขนส่งค่ารถค่าลากันอยู่ดอกครับหมู่พวกกันไทยหมองว่าซ้อครับนี่เพิ่นสิกลับแล้วเด้อ
กลับแล้วครับมื้อ
บ้านหยังก็ฮือ
บ้านน้องอ้อ
บ้านหนองกกข้อ
บ้านน้องอ้อน้องอ้อ
โอ้บ้านหนองอ้อครับหนองอ้อหนองวัวซ้อนี่ครับ
น้องอ้อน้องโซ่
ครับกลับแล้วหนองอ้อหนองวัวซ้อ
ผู้ผู้สาวผู้ใดอยากได้คนสวยก็มาเอาเด้อ
<laughs> เฮาบัดนี้ค่ากักตัวเฮาหลายปานใดครับ
บ่รู้ครับผมยังทันได้แจ้ง
ซ้ำตีบ่ตีว่าแสดงว่า สี่พันสี่ร้อย เท่าไหร่นี่ครับ
สี่พันห้าสี่พันสี่
สี่พันห้า
อ่าประมาณนี้แหละครับ
สี่พันห้าค่าค่าแท็กซี่อีกสี่ร้อยก็
ประมาณ สี่พัน
สี่พันเก้าสี่พันเก้าค่าตะโลกอีกห้าพันเอ้ยพันพันห้าเอ้ยร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ๋อครับ
ประมาณห้าพันกว่า
ประมาณนี้ล่ะติ
ครับห้าพันห้าพันกว่า
ถึงมันไทเฮามันได้กักเจ็ดมื้อเนาะ
เจ็ดมื้อหรือสิบมื้อบ่รู้ก็ก็บ่รู้
แม่นบ่ เจ็ดมื้อแล้วเฮาสองเข็มผ่านสองเข็มแต่มันฉีดสามแล้วล่ะ
บ่รู้แล้วประมาณนี้แหละ
<laughs> สิบ่ไปพัทยาบ่ครับคือไปไสภูเก็ตก็บ่ทันรู้บ่
มันว่า เครื่องเครื่องลงแบงคอกก็สิลงกรุงเทพแต่ว่าสิเป็นกักตัวใจบ่รู้ในชลบุรีบ่ล่ะไปเที่ยวชลบุรี
อืม ครับ เออ
ไปเจอกันที่ชลบุรีนะจ๊ะเดี๋ยวไปเที่ยวทะเล
ครับเรื่องเงินเรื่องทองเดี๋ยวจังมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ
ครับผม
คลิปหน้าพุ่นละคลิปนี้ก็
คลิปหน้าต้องค่อยว่ากัน
อืม
วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดพุ่นละเขาจะบอก
ครับมื้อนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับว่าเฮ็ดนี่ล่ะเพิ่นบรรยากาศผู้สิกลับก็โอ้ยผู้สิอยู่ก็ทำเฮียม่อนนำผู้สิกลับก็
ครับ
หนีจากหมู่จากพวกไปจากพี่จากน้อง
ผู้ผู้อยู่กับหาเมียม่อนเนี่ยกลับนำ
ครับอืม
นี่แต่ผู้อยากเมียบ้าน
<laughs> รู้จากเมียบ้าน
กินฮอดลูกฮอดเมียไปเถอะนะ
ครับ
กลับไปจังเฮ็ดจังดอกถ้ามีแนวเฮ็ดอีกเดี๋ยวสิ
เออ
ถ่ายวิดีโอให้บ่อยลงให้หรอกครับ
<laughs> ยามมื้อจะมากินลาบเป็ดนำกันครับมาผูกแขนนำกันมื้ออื่น
ถ้ามีแนวเฮ็ด เมื่อมากินลาบเป็ดย่างเป็ด
ครับ
มื้อนี้กินแต่บะฮุ่งไปก่อน
โอ้เมนูแรงบ่ครับนี่
ครับ
ซุปมะเขือ
อ่าเมนูปลาเหนียงบ่ครับนี่
อืมแกงส้มแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มโนนสังครับ โอ้ยสิบ่สิบ่เหลือง
กินเรื่องกินเรื่อง
โอ
โอ้ยเพิ่นก็อยู่อันเพิ่นก็อยู่เทิงกันเนาะครับเขตติดต่อกันเนาะ
้
ใส่แดมใส่แดม
ชายแดนโนนสังสีบุญเรืองครับ
อันนี้ชิมด้วยนี่
แกงส้มดอกแค่ คักขนาดครับตำบักแตงซุปบักเขียบ่ครับ
บกทัว
เอาบักทุบักเขือโอ้ยจะบ่ได้แล้วแรงนี่บ่ครับที่นี่
มะเขือ มามามา
ถึงเข้างานได้พี่น้องก็เลยลงว่าได้ยินข่าวว่าคนสิหนีบ้านหนีจากกันแล้วก็เลย ลงมาหา
มาไปเนี่ย
เอาผู้เดียวป๋าลุงก็นั่งอยู่ผู้เดียวครับ ฟังพุ่น
ขนมเส้นทั้งนั้นไปขนมเส้นขนมเส้น
<laughs>
มามาพี่น้องกินข้าวกันเนี่ย
พี่น้องกิน
เมนูเสร็จไปฟังพุ่นเด้อติ อือครับนี่ครับเอาเอา
มามามา
ตำบักทั่วจวด
กินข้าวกินน้ำครับตอนแลงกันครับ
มามามา เอามามา
เมื่อยจากงานมากมื้อนี้ก็มืดมืดติจนค่ำติ
จุดคำ
อืมเดี๋ยวไปเท่า
สิบ่สิบชั่วโมงกว่าบ่ครับมื้อนี้
พูดแล้ว
โอ้ครับช่วงนี้งาน
แต่ว่าเอ็ดชั่วโมงได้แค่ชั่วโมง
อืม
เที่ยงเลย
ว่าเก่าไปแล้ว
เฮ็ดเก้าแต่ว่าเขาว่าให้แปดเครื่องมาสั่นว่า
มาเป็น
เออกระจอกขนาดบรูเนาะ มาบอกมาเก้านะ
กินข้าวกินน้ำเลิกงานครับก็สิพักผ่อนนอนครับผม
นะครับข่าวแล้วครับ
จะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิล้างมือปั้นกับเพิ่นอยู่ดอกครับจักค่ำสองค่ำก่อนสิเข้างาน
มามามา เตาเตา เตาแก้กับโครงสร้างหรือว่า
คันมื้ออื่นไทเฮากับไต้เว้นนะครับเพราะมื้ออื่นเขางานค่ำเด้ มื้ออื่นเฮาไต้เว้นเนาะจักหน่อยเนาะ
อืมมาแต่เว้นแล้วตัว
ครับจัก
บูเบนแล้วแล้วจะเห่าแล้วมื่นก็ปล่อยให้เมาได้มื่น
อืม
เมาเลย
ไปแล้วเราจะไม่เห็นหรอก
เมานี้แต่เพิ่น
หมอลุงนิดนะครับ
มากเลี้ยง
เพราะว่าพอไทซ้ำพอได้มาเล่นนำนะครับคันค่ำหลายก็จะได้เข้างาน
สองสามสองนะ
แน่น
กินข้าวกินน้ำหลังเลิกงานครับพี่น้องเอาจังไดจังเจอกันคลิปใหม่พี่น้องเพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังดอก
กินข้าวกินข้าว
ครับ
กินข้าวแล้วกันครับ
มามากินข้าว
ครับผม เดี๋ยวจังมาเบิ่งบรรยากาศผูกคอต่อแขนกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
อืม